สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ตัดท่อนพันธุ์อ้อย ตัวนี้เป็นอ้อยเขียวลาวนะครับ อ้อยที่ลำไม่แตกนะครับ น้ำสีเขียวสวยนะครับ เป็นออกโทนเขียวนำนะครับ มีเขียวแล้วก็อมเหลืองนิดๆนะครับ ทิ้งไว้ก็จะเป็นเขียวเข้มขึ้นนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำของลาวนะครับนำเข้าโดยน้าทวินนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ตัด 120 ท่อนนะครับ ให้กับลูกค้าจังหวัดอะไรนะ หนองคายหนองคายนะครับ รัตนะอำเภอรัตนวาปีดีกว่าครับ ก็ท่อนพันธุ์ตอนนี้ก็กำลังพอเหมาะในการเอาไปทำพันธุ์นะครับ7 เดือนเนี่ย7 เดือนกำลังสวยก็จะมีป้องที่ค่อนข้างยาวสมบูรณ์แล้วก็เป็นอ้อยหน้าฝนตาสมบูรณ์นะครับ ถ้าใครสนใจอ้อยเขียวลาวนำไปปลูกเพื่อเป็นตัวเลือกก็เป็นอ้อยที่สูงนะครับ เป็นอ้อยที่สูงแล้วก็เป็นอ้อยที่ลำเหนียวลำไม่แตกแล้วก็กอไม่ล้มนะครับ สูงมาก สูงชะลูด แม้ปลูกกอห่างก็สูงครับ เป็นอ้อยที่สูงโดยกรรมพันธุ์นะครับ สูงยาว นี่อ้อย7 เดือน ยาวมากครับ นู่นครับ นู่นนะครับนับปลายยอดกันนะ4 เมตรมั้งตัวนี้อ้อย7 เดือนเองเนี่ยจากนี้ไปหานู่นไปถึงไอ้แถวอ้อยที่ผมชำไว้เลยนะครับ ยาวมากๆ7 เดือน ถ้าปีหนึ่งไม่รู้จะถึงไหน <laughs> ยาวจริงๆ
ครับ
ยาวสะใจเลยอ้อยพันธุ์นี้แล้วกอตรงดีด้วยลำก็ตรงดีกอสะอาดกอไม่รกด้วย การแตกกอก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าสมเหตุสมผล10 กว่านะครับ ต่อกอก็10 กว่า แต่จะไม่ดกเท่าสุพรรณ50นะครับ อันนั้นก็ดกเกินไป <laughs> อันนี้ก็คือขึ้นมา มันเป็นอ้อยที่ไม่ทิ้งรุ่นกันนะครับ เป็นอ้อยที่ไม่ค่อยทิ้งรุ่นกันก็คือขึ้นมาเป็นชุดๆนะครับ จะไม่มีหน่อแหลมหน่อแหลมโผล่มาเท่าไหร่ อาจจะขึ้นมาพร้อมๆกัน รุ่นถัดไปก็จะขึ้นมาอีกพร้อมๆกันนะครับจบรุ่นอ้อยหน่ออ้อยของในกอจะค่อนข้างเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันก็พร้อมๆกันนะครับโอเคนี่ครับอ้อยเขียวลาว อันนี้ผมก็ตัดเป็นรุ่นเลย ผมตัดยกกอเลย อันนี้ตัดมา2 กอนะครับ นี่ตัดมา2 กอ น่าจะได้แหละ120 ท่อน ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวไปตัดเพิ่มอีกนะครับโอเคนี่ครับอ้อยเขียวลาวลำไม่แตกน้ำเขียวสวยกว่าถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับลักษณะลำเป็นแบบนี้ สีลำเป็นแบบนี้นี่ครับ พอแก่ไปลำ มันจะคล้ายๆ จะว่า มันจะไม่เหลืองเหมือนสุพรรณนะครับ มันจะไม่ออกเหลือง มันจะออก ผิวเนี่ยนะ พูดถึงผิว ถ้าแก่ๆมันจะออก น้ำตาล ออกน้ำตาลปนแดงนะครับ ถ้าสุพรรณถ้าแก่มันจะออกเหลืองๆถูกไหม ถ้าเป็นสุพรรณ50ที่มันจะออกแดงๆ แต่ว่า ไอ้แดงแดงเพราะมันแก่แดงเพราะแสงแดดมันส่องนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดก่อนครับผม ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีสั่งมา ทุกๆวันสองวันก็จะมีสั่งมาคนหนึ่ง บางคนเอา5ท่อนมั่ง10ท่อนมั่ง7ท่อนมั่ง นะครับ บางคนก็จะเอาเป็นร้อยเลย <laughs> ครับโอเคนะครับ อ้อยเขียวลาวตอนนี้ ทำพันธุ์ได้แล้ว7 เดือนกำลังเหมาะนะครับ นี่ครับอ้อยเขียวลาวใบเรียว ตันต่อไร่น่าจะสูง น่าจะสูงเลยแหละ เพราะว่ามันยาวมากครับ มันยาวยาวแล้วไม่ล้มด้วย เนี่ยรากเหนียว ผมใช้ใบเลื่อยนะ ผมใช้ใบเลื่อย ตัวนี้เลื่อยนี่ครับ ก็ยังเหนียวเลยนะครับ เปลือกค่อนข้างดี อย่างนี้โรคของ โรคแส้แดงก็จะไม่เป็นปัญหาเนี่ยไม่เป็นปัญหาโรคแส้แดงเพราะลำมันไม่แตกก็ถือว่าโอเค อ้อยเขียวลาวนะครับ ตัดท่อนตัดก่อนครับสวัสดีครับ